มีปองเขาเด้อ โอ้ สวัสดีพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยครับ มาลุยๆ ครับ ลุ้นนำกัน สิได้ย่างสิได้แล่น ไป วันนี้เอาคบเพลิงครับ หมู่หังที่เฮาก็ว่าที่เอาล่ะพี่น้อง เล่นขูใส่ ยายขูลงมาล้างเด้อ
บ่ขูดอก อ่อน กบมอด
กบมอดพะนะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเรื่อยๆครับ แดงหุ้ยเหลืองหุ้ยแล้วพี่น้องเอ้ยครับ กบมอดพะนะ โอ้ยากพี่น้องเอ้ยมันใบหกครับ อ๋อหกเพิ่งกับมอดอีกแล้วพี่น้อง
ถอดหุ่นหนึ่งเหรอ
ฮะ
ถอดหุ่นหนึ่งแล้ว
ถอดหุ่นนึงแล้วโอ้ถอดหุ่นแล้ว ออกหุ่นแรกพี่น้องอันนี้มาหุ่นสองครับ ไฟไหม้พี่น้องไฟไหม้ <laughs> ต้องปาดหัวน้ำครับเอาตรงหัวน้ำมัน เหลือดังไปครับแต่มันอยู่อีกต่อไปครับโอ้ยไหลลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อมันเหน็บถุงไว้จังซั่น <laughs> เอายากพี่น้องมันหกครับ ได้มาแล้วพี่น้อง อันนี้คือปาดเอาตรงหัวน้ำครับตรงดังไปมันอยู่ต่อไปครับมันเลี้ยงลูกต่อไป อันนี้ก็มาขอตรงหัวน้ำมันครับเพราะได้ไปเฮ็ดยากันมา คือวิธีเพิ่นเอาเบรกแบบนึงครับ เอาได้สองรูปแบบ เอาครบขวดมาไม่ได้หนุ่ม เอาไอ้น้ำเจาะ ถุงยางมาที่ไหน <laughs> โอ้ยน้ำเจาะน้ำเจาะ ถุงยางหนาบ่
ฮะ
ถุงยางหนาบ่
ไหนก็
ถุงยางมันหนาบ่
ยัง
เออ มันสองสั้นสั้นเดียว
ถุงยางนี่ ถุงเดียว
ถุงเดียววันพี่น้อง อ๋อของผูลงมาลาง อู้ ไปเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ดังพี่น้องที่นะครับ ดังมันบ่เอาครับ
เอาละ
ครับเลยบ่ครับบ่ได้เด้อครับบ่ถึงเด้อ เอาตัวลงเลยก่อนนะพี่น้อง อย่ามันเถือกอย่ามันเถือก เอาลงพอดีเลยปะนะ
หอดดีเลย
นี่พี่น้องเอ้ย
ไปออกก่อนเลยครับ
นี่ได้ล่ะ
มะม่วน
พี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับ คือยังได้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่น้ำมันครับ อันนี้มวนมันครับ ไป เปลี่ยนเอาพี่น้องเบิ่งไฟเด้อหนุ่มไม่เด้อไม่ไฟมันออกวะ เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวละป้องออก <laughs> เอาไปมาเบ็ดหอดป้องออกพี่น้องเอ้ย ไปล่ะ เอา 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 ไอ้มุนครับพี่น้อง มันออกหุ่นสอง หุ่นสองมานะ ไฟเป็นจังได๋บ่ล่ะหนุ่ม
บ่ครับ บ่ เบิ่งแล้วครับ
ไฟก็เบิ่งแล้วพี่น้องครับ นี่แหละก็ยังเอาอีกแบบหนึ่งพี่น้องครับ หลังจากที่เอาสดๆ อันนี้คือเอาคบเพลิงเอาเด้อพี่น้องเด้อครับ คบเพลิงเอาครับ
อีก 3 มื้อมาเบิ่ง
อีก 3 มื้อเบิ่งอีก เป็นหัวน้ำอีกพะนะ มีอีกพะนะครับ อันนี้บ่ได้แล่นพี่น้อง <laughs> เอาสูตรนี้บ่ได้แล่นครับ แต่ว่าแห่งบ่ตายเด้อพี่น้องเด้อ ครับ แต่ว่าเอาอีกสูตรหนึ่งคือเอาสูตรเอานั่นแล่นเบิ่นมาที่หนุ่ม แล่น บ่คือมันสูตรนั้นแล่นมา
แล่น
ครับเนาะ คือยังวิถีชีวิตของการเอามิ่มอีก เอาผึ้งอีกชนิดหนึ่งครับ เอาได้สองรูปแบบ จงดังไว้พี่น้องครับ ดังมันกำลังแสบๆ แต่แสบพอดีครับ ถอดบ่สุดเนี่ย
บ่
หุ่นสอง
ฮะ
ถอดได้ไหมเพื่อนเนี่ย ถอดได้แล้วจ้ะ เอาอย่าถอดตัวเด้อพี่น้องนะ นี่ อันนี้ก็ยังตัวนี้เป็นม้วน มันคือยังขี้ เขาเอิ้นว่า
หัวม้วน
หัวม้วน หัวน้ำมันพี่น้อง บ่แม่น บ่
ใช่ เขาเอิ้น
อันเขาเอิ้นว่าหม่องมันถ่ายไว้
เกสร
เกสรดอกไม้ครับ
เกสรผึ้ง
ก็ตัวนี้ก็ยังเป็นน้ำมันเด้อพี่น้องนะ ตัวน้ำปลากำลังมัดนี่ครับ หลายตัวอยู่พะนะ ที่บาง
สอง
สองพะนะ แต่ว่าสองยังล่ะพี่น้องครับ ฮังสมควร ฮังก็บ่ใหญ่ปานใดครับ
ได้สอง
ครับ ซุมื้อนี้มันบ่ค่อยมีฮังใหญ่พี่น้อง เพราะว่ามันแตกแยกซ้ำ มันแตกแยกกันไปครับ ก็ยังมันถ้านั้นมันสิบ่แผ่ มันต้องแตกไปครับ แตกออก ฮังใหญ่มันสิแตกสองแตกสามครับ แตกไปหาอยู่หากิน แตกไปแล้วก็แตกไปอีก แตกไปแล้วแตกไปอีกครับ แต่มันบ่แผ่พี่น้องครับ เอาอีกแบบนึง ถ้าเฮาเอาไฟดังขึ้นนี่ มันสิตายครับ
ที่แรกว่ามันเต็ม
เอาคบเพลิงเอานี่ก็ยังไล่มันออกจากฮังแล้วเฮาไปปาดออกพี่น้องครับ แล้วเอาแบบมึงเอาชุดพี่น้อง ใส่ชุดไปคือผมใส่ก่อนพี่น้อง อันนั้นหูหลับตาไหมครับ ดากมนครับ
ใส่เกียร์หมา
แล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง ติดตามทางเฮาเลยพี่น้องครับ อยากจะประมาณ 10 กว่ามื้อแต่ว่าเบิ่งอีกครับ เอา ตลอดมื้อนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ
บัดนี้เอาโซ่อย่างนี้รอบแม่นบ่
บัดนี้สิโซ่อย่างบ่ได้เอาวะ เอา